ลองเปิดมาที่ตอร์ปิโดโซดิโนต่อครึ่งควบลูก เจ้าบ้านตอร์ปิโดโซดิโนผลงานโดยรวมในช่วงหลังนั้นก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะดูฝืดไปบ้างอยู่เหมือนกัน เพราะเกมในลีก สี่ เกมหลังสุดแม้ว่าจะไม่แพ้ใครมาเลย แต่ก็เป็นการเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ขณะที่ทีมเยือน เอฟ เค โกโรเดย่าผลงานโดยรวมในช่วงหลังก็ถือว่ายังทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นักเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะกับ สาม เกมหลังสุดในลีกที่ไม่ชนะใครเลย และแม้ว่าเกมนี้ เอฟ เค โกโรเดย่าเองนั้น พวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทางด้านทีมเจ้าบ้านที่เป็นทีมในโซนหัวตารางก็ตามที แต่ก็ต้องบอกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านเองนั้น ผลงานโดยรวมในช่วงหลังก็ถือว่ายังค่อนข้างดูฝืดๆและยังดูไม่ถึงกับน่าไว้ใจเท่าไหร่นักทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือน เอฟ เค โกโรเดย่าจะบุกมาและมีลุ้นแต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่า เกมนี้ควรว่าเลือกเชียร์ เอฟ เค โกโรเดย่าจะเหมาะสมกว่า ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลย เอฟ เค โกโรเดย่าสกอร์ที่คาด เอฟ เค โกโรเดย่าบุกมาเสมอกับตอร์ปิโดโซเตโน่ หนึ่งหนึ่ง
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน